ที่ล่ะ
นี่
เบิ่งหัวเพิ่นกำลังขึ้นที่ล่ะ
อืม
นี่
โอ้ย
บาดเวียเลยครับ
มาออกงูใหญ่แห้งเนาะ
เฮ้ยพี่
นี่
พี่
เปิดเปิดเปิดออกไว้เปิดออกไว้
พี่เอ้ยอุ้มนี่ไหม เอ้ย
อุ้ยน่ะน่ะน่ะ
เสียงหลงเหรอ
น่ะน่ะมือบ่ายถือแล้ว
ห้องเสียงหลงเหรอ
หักแล้วหักแล้ว
อย่าไปจับแห้งเลยตีเลยหักเบิดแล้วนะ
หักแล้ว
นาน นาน
หักแล้ว
ออกทางมันเปลี่ยนเลยครับนี่ทางลงเลยครับนี่
ยุ้มค่อยๆยุ้มค่อยๆ
คุณกนิกาครับผม หมู่ที่สามครับ
บอบอบอ
เมืองครับเมืองเมืองครับ เอ้ย มือคุณผาดครับคุณผาดยังแรงครับผม อย่างแรงเลยครับวันนี้ เมืองครับเมือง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  โอ้ยขาวใหญ่ คุณโอ้
โอ้ย
ย
มาตามมาเนี่ยเถอะเนาะบาดนี่
โอ้ย
ปาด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 
ป๊าด
เอ้ย
อุ้ย
เป็นขาวอยู่นี่ครับผม
เหยียบอุ้ยอย่าเหยียบอย่าเหยียบอย่าเหยียบ
เยียบเยียบเยียบ
โอ้ยผงยางมากเลยครับนี่
ระวังระวังระวังจะได้จะออกข้างออกเนี่ยเถอะพี่น้อง โอ้ย
ออกในทางมันเปลี่ยนทุกท่านครับ
โอ้ย
โอ
จะมาขัดเถอะเนาะ
้
ตื่นเต้นตื่นเต้น
มึงครับคุณ
โอ้ยออก
ทางงานมากเลยครับนี่
โอ้
ออกอย่างหลายเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้
นี่ก็แม่นเด้อ
คือหมูใหญ่ค่ะเขเนาะอย่าเหยียบเด้ออย่าเหยียบเด้ออย่าเหยียบเด้อค่อยเขาค่อยเขา
มึงนะครับมึงมึงเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวให้พ่อแม่พี่น้องมึงครับ
ค่อยย่างมึงค่อยย่างมึง้
โอ
แม่นเหมือด
เป็นขาวเลยครับอันนี้
คือมาหลายค่ะแก
อืม
คือหมูใหญ่แก
เอารถไฟรถไฟรถมึง
ลงไปก่อนลงไปก่อน
โอ้
ย่างเขามาขอเลยเด้อค่ะเด้อนี่
เปิด
หลาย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 
ยายเปิดออกครับคุณเปิดออกครับ
หลายอยู่หลายอยู่
ยางอ่อนไม่คุณนะครับ ยางไปบ่ได้ครับฟังนี่
ย่างบ่ได้เด้อค่ะเฮ็ดหลายแห้ง้
เฮ็ดเลยครับนี่โอ
เฮ็ดหลายแห้งค่อยเปิดก่อนพี่น้องเปิดหาก่อนื
ครับผม อ ม มีถึงเฮ็ดเลยครับนี่
เปิดออกก่อนเปิดออกก่อนอย่าเหยียบเพิ่นเนาะ
ยางไปเดี๋ยวบ่ยายนี่ขอยางไปเดี๋ยวบ่นี่ ขอยางไว้ดีกว่า
ค่อยมาค่อยมาค่อยมา
ค่อยไม่ค่อยค่อย
เนี่ยมึงได้ดีเด้อ
ค่อยไปครับผม
เหยียบเฮ็ดเด้เห็นบ่เหยียบไปเลยละสองดอกนี่
อืมนี่ครับ ไม่เห็นมาเลยครับนี่เปิด พ่อเมียเอ้ยครับผม
เหยียบก็แล้วสองดอกนี่
คุณพ่อคุณแม่ครับผม
ข้าวแห้งทีล่ะ
โอ้ นี่นี่
อืม
เบิ่งหัวเพิ่นกำลังขึ้นทีล่ะ
นี่
โอ้ย
บาดเวียเลยครับ
มาออกงูใหญ่แห้งเนาะ
เฮ้ยพี่
นี่
พี่
เปิดเปิดเปิดออกไว้เปิดออกไว้
พี่เอ้ยอุ้มนี่ไหม เอ้ย
อุ้ยน่ะน่ะน่ะ
เสียงหลงเหรอ
น่ะน่ะมือบ่ายถือแล้ว
ห้องเสียงหลงเหรอ
หักแล้วหักแล้ว
อย่าไปจับแห้งเลยตีเลยหักเบิดแล้วนะ
หักแล้ว
นาน นาน
หักแล้ว
ออกทางมันเปลี่ยนเลยครับนี่ทางลงเลยครับนี่
ยุ้มค่อยๆยุ้มค่อยๆ
อ
เอาเอาเอาอันอือกเอาน้ำออกก่อน
ม
เอ้ยเปิดออกก่อนเปิดออกก่อน มึงพี่น้องมึงพี่น้องโอ้
บ่ท่าน
ใช่
ย
ใด
ใช่ใช่
บ่ท่านใดหอสวัสดีพ่อแม่
อืม
พ่อท่านสวัสดีพี่น้องเลยมือนี้เขามาเห็นปั๊บเลย
พี่น้องเด้อ
ตื่นเต้นแฮะ
อ๋อเดี๋ยวเคลียร์สถานที่กันครับ
สถานที่เก็บออกก่อนเนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยวจะไปเฮ็ดไปถอดปัญหาแตกก่อนครับ
เห็นดอกเห็ดเพิ่นก่อน
เหยียบแล้วนี่
สวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่น้องทุกท่านครับผม สวัสดีผู้ชมทั่วโลกนะครับเนาะสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าผม มื้อนี้ ผมอีสานสะออนนี่ครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเด้อ พาพ่อแม่พี่น้องเก็บเห็ดครับผมอู้ตื่นเต้นแห้งครับพอเห็นหมูใหญ่ครับผม อู้อย่างไงเลย มายาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ่ะ
วันนี้ก็มาคือเก่าล่ะค่ะนอนบ่หลับว่าสิบ่มา
<laughs> สวัสดีมากครับ
<laughs> เมื่อยว่าสิบ่มานอนบ่หลับมาคือเก่าเด้อค่ะเด้อ
ครับผม อ่ะยาย
มารอคือเก่า
ยายไอ้ซื้อคุณยายเล่นะครับเด้อ
จ้า
คุณยายครับนี่
ซื้อยาเล่เด้อค่ะเด้อ
ครับผมมาวันนี้ก็มากับยายเก่าแล้วครับ คุณยายครับผมอ่ะ ตื่นเต้นแห้งครับวันนี้อู้ใหญ่เรียหมูนี่เอ้ายาย กินนะครับฝ่าห้องนะครับ ฝนก็สิตก
ฝากก็ลืมมองเด้อค่ะเด้อ เฮ็ดก็โอ้ยเตือนเตือน
สวัสดีสว่างเสาร์นะครับเด้อสว่างเสาร์ของวันจันทร์ครับผม
เตือนเตือนเฮ็ดงามงามเด้อค่ะพี่น้องเฮ็ดกับหมูใหญ่ใหญ่
ที่ยี่ ใหญ่แฮะครับ
เฮ้ยหมานหมานหมาน เดี๋ยวเบิ่งเด้อค่ะเด้อเฮ็ดกำลังขึ้น
สวัสดีสว่างวันจันทร์ครับผมสว่างเสาร์ก็ด้วยครับเด้อ วันที่ยี่สิบเก้าครับผมสิงหาคมสองห้าหกห้าครับผม เวลาตอนนี้ก็ประมาณตีสามสี่สิบกว่าแล้วครับ สี่ห้าสิบแล้วครับ มันมาครับสวมมาสว่างแก่ครับยางมาพอเลยครับนี่
มื้อนี้มามาพอเลยเด้อค่ะเด้อพอแต่เขามามื้อนี้
อืม มองจอรถเลยครับนี่
แต่ว่ารถ พอแต่ย่างเขาพอเลยเลยค่ะมื้อนี้
อือ
มันหมานเลย
หน้าแม่ครับหมูนี่
มื้อนี้หมานอยู่ค่ะ
มาเลยครับเด้อมารับชมกันครับผมโอ้ยสวรรค์เห็ดหมูนี้แล้วครับพ่อแม่น้องครับ ยังเฮี้ยครับ
เก็บเห็ดนำกันเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ ฝากกระห้องฝนสิตกบ่
โอ้ฝ่าห้องครับผม
ค่ะคือว่าดอน ค่ะคือ เห็นงามๆเลย
ครับมึงนะครับเด้อ
เห็นงามๆเด้อค่ะพี่น้อง
อือคุณครับ
หลายหลายอีหลีค่ะหมู่นี่
คุณครับ ไอ้ลูกขาวอยู่ครับเนี่ย
หลายค่ะแห้งอีหลี
อือ
เฮ้ย
ให้นับในใจป่ะครับนี่
นับนำกันเด้อค่ะเด้อมาเด้อค่ะมา
<laughs> นับอยู่ครับยาย
มานับเบิ่งเด้อค่ะเด้อ
เอ้ย
ว่าสิได้จักดอกในกันเด้อค่ะพี่น้อง
เอ้ ยครับ ยายยายนำใจนะครับยาย
มาเก็บนำกันเด้อค่ะเด้อมานับนำกันค่ะ
นะครับเนาะ โอ้ยตื่นเต้นครับผมโอ้ยใหญ่เลยครับ เฮ้ย
กำลังขึ้นพอดีเลยค่ะเด้อ เป็นตุ่มกำลังโผล่เลยค่ะ นี่กำลังโผล่
ไหนว่าใหญ่ยับไปมึงนะ เสียงฟ้าห้อง
เฝ้าตกมาเด้อค่ะเด้อให้เก็บเห็ดซะก่อน
ให้เก็บเห็ดหมู่นี่เรากันนะครับเด้
อย่าเฝ้ามาตกไหลเด้อคนก็
หมู่แหลกครับแหกหมานครับ เจอจังเลยครับแบบนี้ อุ้ยใหญ่ขนาดครับ
หมูใหญ่คักเลยค่ะ หมูใหญ่ใหญ่เห็ดหมูนี่ ดอกก็งาม
เอาผมว่าอะไรเนี่ย
อันนี้เนาะ
ครับ
เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเบิ่งเด้อ เห็ดออกหน้าหนาเลยเด้อค่ะ ออกหลายๆออกหน้าหนาเลย เฮ้ย ตื่นเต้นคักมานี่ เก็บเห็ดมากกับหมูนี่ใหญ่ใหญ่อยู่ ทั้งใหญ่ทั้งหนาพี่น้องเออ ได้เครือดึงขึ้นมานอกวะนี่ เป็นยังไง จิ้มไปบางได้ล่ะทั้งไตนี่ <laughs> ข้าคือ ควาดควาด
ได้บ่
ควาดเบิ่งกัน ขึ้นบ่ดึงบ่เออขึ้นอยู่ค่ะเห็น ว้าสิเอาหยากเด้ นี่เป็นในเครือ ขาคนใหญ่ๆเสียดายขาคน เอาทางนี้เอาไปแต่เอาขางคน
อ๋อบ่
แม่นคุดเอาบ่ได้ แต่คุดขางคน
เขาไปจิ้มฟังผมนะยายเนาะ เออ
กำลังขึ้นเลยเด้อค่ะเด้อ
ส่วนกล่องครับ
กำลังโผล่
สุกจากดื้อ
เห็นขึ้นในเครือ เก็บหยางให้เลยค่ะเด้อ ขึ้นในเครือใหม่ เฮ้ยดู
ฝาก็หอแห้งเลยเนาะ
ปากกระห่วงมากเลย ฝนสิตก ฝนสิตกฝ่าห้องไรเด้อค่ะเด้อ เบิ่งนี่มันตุ่มเลยกำลังขึ้นพี่น้องเอ้ยพี่ นี่ กำลังโผล่ ตุ่มงามเลยค่ะเด้อ หัวกระสุนคือเพิ่นบานบ่ <laughs> หัวกระสุนคือเพิ่นบาน <laughs> นี่แต่หัวกระสุนเด้อค่ะเด้อ
งามอีหลี
หัวกระสุนคือหัวหยังนอนนี่แนวนี้
หัวปลาบิจี
นักสอน
ดอกดอกงามอีหลีครับ
แม่น
ขึ้นแบบหนาตึบเลยครับนี่
ขึ้นหลายขึ้นหนาเด้อค่ะพี่น้อง
หนาแห้งอีหลี เมืองนะครับเลย
หมูกันใหญ่
ผมไม่ได้บอกเล่นนะครับเนี่ย
หมูกันใหญ่
คุณครับ
โอ้ยดีใจหลาย
แม่นเมื่อได้ครับเนี่ย
ดีใจหลายเลยค่ะพอเฮ็ดหมูใหญ่
ดอกแต่ดินก็มีเลยครับเนี่ย เมืองนะครับผม เห็นอุบาเบีย เอ้ย
เอาเอาเลย
ไต่กับเมียนะครับผมโอ้ยลามห้องไต่ผม
เก็บยาวๆเลยเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้เฮ็ดหมูเดียวนี่เก็บยาวๆเลย <laughs> เบิ่งหัวติล่ะพุ่น
แดงคืนคืนเอ้ยขากับพ่อขาครับผม
อือ ขากับพ่อขา
ตรงไหนตรงไหน
ขาเหียนบ่สุด
โอ้
ขาเครือ
คือขาขาดจ่อย
ขาเครือหากใหม่หลาย อ้าวมองนี่เหยียบเด้อค่ะเด้อ ตื่นเต้นแห้งย่างก็มาเหยียบ
ไม่เห็นเพิ่น
บ่เห็น ที่แรก เหยียบขาหักขางอเมิดตลอด ฝ่าวแห้ง
เหยียบพอดีแห้ง
ฝ่าวแห้งเห็นเห็ดหลาย
ออกเดินๆแม่นเลยครับทางยางเลยครับ
ทางยางลงมาเด้อค่ะเด้อนี่ เลาะทางยางเลย
นี่ครับทางยางไปเลยครับนี่
นั่นทางเลยเด้อค่ะนี่
นี่ครับ นี่เป็นห้อยยางเลยห้อยห้อยยางคนครับ
ออกในทางเลยห้อยยาง ยางลงมาเห็นเลยเด้อค่ะพี่น้อง
ครับ
เออเบิ่งหัวติล่ะ โอ้นะ
อ่ะดอกนี้ครับเดี๋ยวขอยักไปในครับผม เรื่องข้างในกันครับ อ่ะยาย
ออกหน้าหนาเลยเด้อค่ะเด้อ หน้าหนากำลังโผล่เลย
หายครับ
กำลังพองามๆ
อืมขาดจอด
ขาด เจ้าบ่ถือขา เจ้าบ่ถือขาบ่ขึ้นเลย
สามดอก สามดอกก่อนครับ
ดอกหานเป็นไงบ้านสิบ้านแล้วเด้อ
ครับ
จุ่มสามดอกนะคะเนาะ เห็นเป็นจุ่ม
ไต่ไหมครับ
ไต่อุ่มเนาะค่ะเนาะเก็บเห็ดอยู่ไต่อุ่มเลยค่ะ อู้ออกลายอยู่ที่ตัวนี้
สามดอกครับเกี่ยวไหมอะ
สี่
สี่บ่
สี่ดอก งามๆเลยค่ะเด้อ เอา
อืม จิ้มเลยครับ อ๋อกลางทางครับ
อ๋อมันทางเลยเด้อค่ะทางยาง
สี่ดอก หรืองามครับ นะครับเด้อครับ
เบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องหมูใหญ่อีหลีเห็ดหมูนี่ ใหญ่แท้ ฝ่าก็ห้องก็ฝ่า
ใหญ่แห้งครับ
มันสิตก ดอกก็งาม ขาสันๆแต่ขาใหญ่เลยค่ะเด้อ มาปุลุปุลิอยู่
หนาแห้งเนาะยายเนาะ
จ้ะ
นี่ลูกค้าเพิ่นใหญ่ขึ้นหน้าบ้าน
โอ้โหว่าแต่เพิ่นสิขาบ่หมกจังซี่เนาะค่ะเนาะเพิ่นขึ้นหน้า
เอาสามดอกใหญ่ยาย
เด้อค่ะเด้อสามดอก
เอายายมาเบิ่งนะครับผม
นี่เด้อ
เอ้ยมึงครับ เฮ้ยเฮ้ยเอ้ย เป็นขาวๆอยู่วันนี้ครับ เอ้า
ต่อ
จิ้มไม่ยายจิ้ม
นี่เด้อ <laughs> ต่อ
ถ่ายรูปไปครับวันหนึ่ง
<laughs>
นั่นดอกนึง
โอ้ยขาใหญ่แท้ ขาสั้นๆขาใหญ่ๆออกหน้าหนา เบิ่งที่ละค่ะหัวปุลุปิลิ เด้อค่ะพี่เด้อ เก็บใส่ตาแล้ว หลายเตียวแล้ว โอ้ขี้ดินใจก็ดิ้นใจน่ะเนาะค่ะเนาะ <laughs> พูดแห้งไปแน่
ยายสาวแม่งอะ
พูดแห้งไปแน่เด้อค่ะเด้อขอโทษขออ้ภัยหลายๆ
โอ
ขี้ดินใจสิกระเด็นใจ <laughs> พูดแห้งเจ้าตื่นเต้นแน่เนาะค่ะเนาะ <laughs>
ดอกหน่อยดอกหน่อยได้ดินยายเออ อ่ะใส่ตาก่อนยาย
อีกก่อนเนาะ
เอายาย
โอ้ไปจุ่มในทางเลยค่ะนี่
ข้างๆเลยครับนี่
<laughs> ออกที่ได้จะออกในทางยางเห็นหมู่นี่ทั้งใหญ่ทั้ง ออกในทาง
ในทางครับ ทางทางเลย ยางมาส้นพอดีนะครับเนาะโอ้ยเราขาวอยู่
จ้ะ
ออกอยุ่นแป้นเนาะครับเนาะ ไปครับไปเก็บของบนกันต่อครับ
เอาเอาหมอนเปิ้ลด้วยด้วย
ฮะ เอานี่บ่ครับยาย
ข้าจานี่เหมือนกัน
ใช่เนาะ ครับเด้อครับ เอ้ย อ่าแม่ครับ นะครับเด้อพ่อแม่พี่น้องครับ เอายายกินไปเรื่อยๆครับกินกินไปเลยยาย
จ้าจ้า
เดี๋ยวถ่ายพ่อแม่พี่น้องมึงครับ อือ อ่าแม่ครับเห็ดหมูนี่ สุดยอดของเห็ดเลยครับ พี่น้องคิดว่าจะดอกครับนี่ ทายกันไหนเด้อครับเด้อ ทายเหรียญกันครับผม อ่ะย่ามาอีกก่อนย่าย คราวนี้นะครับคราวนี้เลย
ออกหลายเนาะค่ะเนาะ ออกหลายๆเก็บยาวๆเนาะค่ะเนาะ ออกหลายออกหนาเด้อค่ะเด้อ หมูยางใหญ่เลยเห็นหมูใหญ่อีหลี ใหญ่กว่าทุกหมูที่เก็บมาเด้อค่ะเด้อ
ขาอย่างงามนะยายเนาะ พอขึ้นมาพ่นตัวขางามครับผม
ขามาถึงว่า โอ้จบสุดท้ายเลยค่ะเด้อบาน
โอ้ ยจบสุดท้ายครับผม
จบสุดท้ายยางงามเลยค่ะนี่ โอ
เอ้ยยาแขนอ้อกก่อน แขนก่อนยาแขนออกก่อน
เนี่ยตรงนี้ตรงนี้
เออ
นี่พี่น้องเอ้ยเป็นหนาหนาเลย
เป็นแบบสุดยอดเลยครับหมูนี่ เอ้า ยายครับ
ขึ้นแบบนั้นนะครับพี่น้อง
เอานี่ไล่ไปเรื่อยๆครับยายมันขามหรอก
ไล่ขึ้นโค่นไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะขึ้นเนินไปเรื่อยๆเก็บจากต่ำขึ้นสูงเลยค่ะเด้อ พอเพิ่นออกน้ำทาง เอ้ยคืองามแต่นี่ นี่พี่น้องเอ้ย
อ่ะยังไม่ไกลยาย ยังไม่ไกลก่อนครับ
เบิ่งไกลๆเด้อค่ะเบิ่งไกลๆ
ยังไม่ไกลไกลครับผม เออเห็นงามแล้ว นะครับเด้อ งามไหมครับเห็นบ่นี่ เอ้ายายครับ โอ้ยพูดปัวเลยครับนี่
ขึ้นน้ำพ่นนะคะพ่นมาใหญ่
พูดปัวเพิ่นขายาวเองหน่อยครับ
พ่นปัวว่าใหญ่เลยค่ะเด้อ
หมูไทยครับ
จุ่มสุดท้ายเลยค่ะเด้อ
จุ่มหมูไทยครับ
มันยาวๆเลยนะคะเนาะ สุดท้ายแล้วเด้อค่ะเด้อ
สองดอกสุดท้ายครับ
ดอกนี้ใหญ่เลยสุดท้าย อยู่ห่างๆหมู่นะคะเนาะ ดอกนี้ห่างหมู่
เออ ไอ้ใหญ่
เห็ดหมู่หนึ่งเด้อค่ะเด้อนี่
หมูเดียวครับ
เห็ดหมู่หนึ่งเด้อค่ะนี่
เอ้ย เห็นหมูเดียวครับผมพี่น้องครับ
ดอกซ้ำกันเลยเด้อค่ะ
อืม เห็นหมูเดียวครับพ่อแม่พี่น้องครับเต็มตาครับ โจโก้เลยครับวันนี้เอ้ย ไม่มีคำบรรยายครับผม งามแห้งครับ อือ หมูนกนะครับแต่ เห็ดเพิ่นออกไต่ไต่เครือนะครับเนาะไต่อุ้ม เออ เอายายเอาไป
ไปต่อนะคะเนาะ
ครับผม
ไปต่อนะคะหาต่อ
เพื่อมานี่ครับผม ไปครับ พอกัน อี พี สองครับผม อี พี นี้โจเพียงเท่านี้ครับผม เพื่อมาอีกเนาะครับเนาะ ไปครับไป เออยายขุดจนเมื่อยครับหมูนี่ สุดยอดวะยาย
สุดยอดเลยค่ะ
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ
หมูเดียวเนาะยายเนาะ
จ้าหมูเดียวเลยค่ะเด้อนี่
เออ
ที่เก็บไป ของหัน
ให้รู้ก่อนครับเป็นที่ระลึกครับผม หมูเดียวนะครับนี่เต็มตาเลยครับ ไปยายไป
จ้าไปค่ะ
พอ อี พี สองครับผม
ไปต่อนะคะเนาะพี่น้อง
ครับ สำหรับคลิปแรกก็จบเพียงเท่านี้แล้วครับ
ค่ะ
สวัสดีครับยายสวัสดีครับก่อน
สวัสดีค่ะ
ครับผมพอเกม อี พี สองครับถับมานี่ครับผม
ค่ะ ไปต่อนะคะเนาะ อี พี สองเด้อค่ะเด้อ